สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มรับไม่ได้ซื้อลูกชิ้นร้านดัง 50 บาท หลังคนแห่กินทั้งประเทศดังแล้วทำแบบนี้หรอ เรียกได้ว่าหลังจากศิลปินสาวชื่อดังอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลลิสามโนบาลพูดผ่านในรายการวูดดี้โชว์ถึงอาหารโปรดนั่นคือลูกชิ้นยืนกินที่มีน้ำจิ้มรสเด็ดเป็นน้ำจิ้มสูตรพริกเผาหลังสถานีรถไฟบุรีรัมย์ที่แม่เคยพาไปกินตอนเด็กเพียงแค่ข้ามคืนร้านลูกชิ้นยืนกินขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวล่าสุดได้เกิดประเด็นดราม่าขึ้นเมื่อหนุ่มบุรีรัมย์รายหนึ่งได้ไปซื้อลูกชิ้นดังกล่าวมากินแต่ทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิมทั้งในเรื่องของคุณภาพปริมาณและราคาทำเอาเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยทีเดียวโดยผู้โพสต์ระบุว่าตั้งแต่ซื้อลูกชิ้นมาครั้งนี้เซอร์ไพรส์สุดแฮชแท็กอย่าหาทำนี่หรอลูกชิ้น50 บาทผมก็ถามป้าถึง2 ครั้งว่านี่50 บาทหรอครับป้าบอกว่าใช่แม่ค้าอีกคนที่เป็นผู้ช่วยก็ยังถามว่านี่50 บาทหรอป้าก็บอกว่าใช่ผมงงมากไม่อยากเรื่องมากลูกชิ้นสถานีฮ่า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 แฮชแท็กได้มาสภาพนี้ยังไม่ได้กินไม่ได้มัดยางครับแฮชแท็กนับได้20 ลูกแฮชแท็กเอ็นเนื้อธรรมดาไม่ใช่แบบแพงแฮชแท็กไม่บอกว่าร้านไหนเพราะกลัวเขาขายไม่ได้แฮชแท็กผมควรบอกหรอครับแฮชแท็กแม่ค้าที่บริการดีอยู่แล้วผมขอชื่นชมครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ